วันนี้เราจะมาเขียนอายไลเนอร์นะคะ ด้วยตัวของอายแชโดว์นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีตัวของ Makeup Setting Spray นะคะ ตัวของอายแชโดว์เนาะ แล้วก็ตัวของที่เขียนนั่นเองนะคะ ซึ่งจะใช้ตัวที่เขียนคิ้วนี่ก็ได้นะคะ แต่ขอเป็นแบบว่าแบนมากๆเลยแบบว่าเล็กมากๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะไปซื้อแบบว่าตาม Union Mall อันนี้จะไปซื้อมา Union Mall เนาะหกสิบ หรือร้อยหนึ่งไม่รู้ ก็คือเป็นหัวตัดแบบนี้นะคะทุกคนเล็กๆ แบนๆ เพื่อที่จะเข้าซอกตรงนี้ได้นะคะ ส่วนอายแชโดว์ที่เรามีนะคะ จะเป็นของยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ ก็จะให้เป็นแบบนี้ สีดำแบบนี้นะคะ หรือว่าสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ตัวของ setting spray นะคะ ส่วนใหญ่ makeup artist เนี่ยเขาจะชอบฉีดใส่ตัวของแปรงเข้าไปนะคะ แบบฟืดๆเลยอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เจนได้เรียนรู้นะคะ ก็คือเจนเนี่ย ฉีดใส่หลังมือตรงนี้นะคะ เพื่อแบบเดี๋ยวค่อยๆเติม เดี๋ยวค่อยๆเติมตัวของ setting spray นั่นเองนะคะ แบบนี้ พอเจนฉีดใส่ที่หลังมือแล้วนะคะ ก็จะเอาตัวของแปรงนะคะ เข้าไปทำให้เขาเนี่ยโดนตัวของ setting spray ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เอาแปรงเนี่ยไปจุ่มลงกับผลิตภัณฑ์เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีสีดำนะคะที่เจนใช้บ่อยๆเนาะ ด้วย personal color ของเจนแล้วอะเจนเหมาะกับสีดำไปเลยนะคะทุกคน แล้วก็สีแบบน้ำตาลนิดนึงนะคะ หาสีดำสีน้ำตาลที่เข้มๆเนาะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวระหว่างทางถ้าเรารู้สึกว่ามันรู้สึกไม่มี setting spray บนแปรงแล้วเนี่ย เราก็จะมาแบบจุ่มๆตรงนี้ หรือบางทีเจนก็จะมาจุ่มๆตรงนี้ก่อนด้วยเพื่อเอาส่วนเกินออกนะคะทุกคนเนี่ย แล้วก็ค่อยทาตรงของตาเข้าไปนะคะ วิธีการนะคะก็คือเราจะเขียนให้ชิดกับตรงขอบตานี้มากที่สุดเนาะ อย่างนี้ เริ่มจากตรงปลายเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอโดนแบบเนี้ยมันจะเริ่มแบบ อ่ะ ชิดกับโคนขนตามากที่สุดแบบนี้นะคะ ตั้งแปรงแบบนี้นะคะ แล้วก็มองกระจกข้างล่างเนาะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเมสซี่นะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ตัวของ cotton bud เนี่ย ค่อยๆ เอามันออกได้นะคะ นี่ ดูใกล้ๆจะแบบว่า อืม แต่ดูไกลๆเนี่ยก็คือสวยแล้วนะคะอ่ะดูใกล้ๆจะประมาณนี้ แต่ไม่ค่อยมีใครมาส่องเราใกล้ขนาดนี้ใช่ไหม แล้วก็พอตรงหัวตาตรงนี้ค่ะ เราไม่ต้องทำเส้นหนา เพราะว่าถ้าเผื่อว่ามันหนาตั้งแต่ตรงข้างหน้าเนี่ย มันทำให้ตาเราดูเล็กลงไม่ได้โตขึ้นนะคะ ตอนแรกเจนใช้สีน้ำตาลข้างบนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตรงแบบกลางๆตาหัวตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมาใช้สีตรงนี้ก็ได้นะคะ และถ้าเผื่อว่าใครกลัวว่าจะไม่ติดกับตรงตาอีกเนาะ ก็มาสเปรย์อีกรอบหนึ่งนะคะ ฉีดใส่หลังมือแล้วก็ ให้เขาโดนตัวของ setting spray นิดหนึ่งนะ ทีนี้พอเป็นตัวของหัวตาค่ะ ก็จะให้ชิดนะคะ กับตัวขนตามากที่สุดหรือบางทีอ่ะแทบจะใต้เลยแบบนี้นะ คือเอาเข้าไปเลยในตรงของ ขนตานะคะ แบบนี้เข้าไปเลย ตรงนี้เราอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ แต่ว่าตรงนี้ ทุกคนน่าจะเข้าใจคำว่า inliner เนี่ยค่ะ ให้เขาอยู่ข้างในเลยนะ แบบนี้นะคะ อืม มันก็จะเป็นการเรียงลำดับนะคะ ทุกคนก็คือจากตรงนี้ น้อยไปมากแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีจุดหนึ่งก็คือตรงหางตานั่นเองนะคะ ทุกคน ใครไม่อยากมีก็ได้นะคะ ใครจะเขียนด้วยตัวของ Magic Eyeliner ก็ได้นะคะ จะเขียนง่ายกว่าตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าใครอยากให้เขาแบบธรรมชาตินะ เราก็อีกนิดนึงนะคะ เอาเป็นสีเข้มนี้แล้วกันเนาะ ก็จะให้มันโดนตัวของปลายแปรงนะคะ ที่เราต้องการจะแบบทำ Wing Eyeliner นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่ challenge แล้วก็ทำยากมากๆนะคะ บางวันทำสวย บางวันทำไม่สวยนะคะ แล้วแต่โชคของมือวันนั้นนะคะ แบบนี้ ให้มันแบบมีความฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากถ้าเราเขียนด้วยตัวของ อายแชโดว์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น อายแชโดว์ สีน้ำตาลหรือว่าเป็นสีดำนะทุกคน เราอยากให้เขาเนี่ยติดทนอยู่นานๆนะ ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่จะใช้ตัวของ setting spray นะคะ ฉีดเข้าไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ให้เขาเนี่ยเซตเป็นอย่างดี เพราะว่าหลังจากเนี้ยหลังจากที่เราทาตัวของมาสคาร่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตัวนี้มันเซตไม่ดีนะคะ ตัวนี้แหละอาจจะเป็นตัวที่ smudge หรือว่าเขาจะทำให้เราเป็นแพนด้าลงมาข้างล่างตรงนี้ได้นะคะ นี่แบบนี้เห็นไหมเอ่ย ฉีดอยู่นะฟุ้งๆแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปฉีดเยอะมากนะ เพราะว่าดวงตาเราเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเซนซิทีฟมากๆนะคะ ก็ฉีดตามธรรมชาติได้เลยเนาะ จะเห็นว่าเป็นธรรมชาติมากนะคะ ระหว่างตรงที่มีนะ แล้วก็ตรงที่ไม่มีเนาะ เขียนด้วยอายแชโดว์เนี่ยเจนชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจนจะไปเขียนด้วยตัวของ Magic Eyeliner ให้ดูนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นตัวของ Eye Shadow นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือตัวของ Magic Eyeliner นั่นเองนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าความที่เขาแบบ มีความคล้ายแต่จริงๆแล้วก็มีความต่างนะคะ ตัวนี้จะมีความชัดมากๆ ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะแบบออกกล้อง ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะทำอะไรที่แบบถ่ายรูปออกมาแล้วโป๊ะแล้วสวยเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อปัดขนตาไปแล้วทุกอย่างจะดูแบบ กลมกลืนดูคมอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นความแบบธรรมชาติ ถ้าเผื่อว่าเราอยากจะให้มันเหมือนเป็นการแรงเงาตาของเรานะคะ เหมือนแบบตาฉันเป็นคนที่กลมโตแบบนี้อยู่แล้วล่ะ โดยเฉพาะถ้าเผื่อว่าเราไม่มีวิ้งตรงนี้นะ จะเป็นอะไรที่ผู้ชายดูออกยากมากนะคะ นางไม่รู้นะคะ ถ้าเผื่อว่าเรายิ่งไม่ปัดขนตาแล้วเนี่ย นางก็ยิ่งจะไม่รู้เข้าไปใหญ่นะคะ ทุกคน วันนี้ก็โอเค มาสอนให้ทุกคนดูกับเคล็ดลับนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการ tutorial ในครั้งนี้นะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย